อ่ะทีนี้มาดู คุณผู้ชมครับเราจะเห็นความแตกต่างในการทำงานของฝ่ายค้านนะ ฝ่ายค้านสองพรรคนี่เขาทำงานแตกต่างกัน นะครับ ฝ่ายค้านที่มีเสียงข้างมากที่สุดเนี่ยนะฮะ ก็คือพรรคประชาชนเนี่ยเมื่อวานนี้เห็นแล้วใช่ไหมสสพรรคประชาชนเนี่ยซึ่งมักจะตั้งคำถามกับการมีอยู่ของกองทัพ มีทหารไว้ทำไมเกณฑ์ทหารไปทำไมเขาไม่รบกันแล้วอาวุธซื้อไปทำไมหยุดซื้อสักปีหนึ่งจะได้ไหมอะไรแบบนี้ ล่าสุดซึ่งเขาก็ลบโพสต์ไปแล้วแหละแต่เราก็จะหยิบมาพูด ที่มีสสชลบุรีเขต 7ใช่ไหม สหัสวัตรคุ้มคงเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้เนี่ย โพสต์บอกว่าสิ่งแรกที่ถูกฆ่าในสงครามคือความจริง และทหารไทยแม่งทำแบบนี้มาตลอดในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา สถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่ว่ากองทัพส้นตีนนี่จะไม่ใช้โอกาสสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง อย่าเชื่อทุกอย่างที่ออกมาจากกองทัพอันนี้เขาลบไปแล้วนะ โหคนก็แบบเฮ้ย ทำไมมาพูดแบบนี้ล่ะในขณะที่คนไทยทุกฝ่ายเนี่ยนะครับร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยนะไปรบไม่ได้ไม่มีเรี่ยวแรงไปรบเขาเนี่ยก็ส่งกำลังบำรุงไปให้กำลังใจไปบริจาคเงินไป นะดูแลผู้อพยพไป นี่คือสสพรรคประชาชน แต่จะมาให้ดูว่า เป็นฝ่ายค้านก็ทำอะไรได้ครับที่มันสร้างสรรค์ได้นะ อันนี้ข่าวเมื่อวานนี้นะสสชลัดรัชกิจประการจากพรรคภูมิใจไทย เขาไปเข้าพบทูตฝรั่งเศสและทูตรัสเซีย ที่ประจำอยู่ในประเทศไทยนะไปในฐานะโฆษกกรรมาธิการการต่างประเทศนะ เขาก็ไปเนี่ยนะครับสรุปให้ฟังสั้นๆก็แล้วกันไม่ต้องอ่านหมดอ่ะ เขาไปชี้แจงครับว่ากับทูตรัสเซียทูตฝรั่งเศสว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ย กัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อนอะไรยังไงก็คือเป็นอีกหนึ่งปากเสียงที่ไปช่วยชี้แจงข้อเท็จจริงให้กับชาวโลกรู้อย่างน้อยก็2ประเทศแล้วนะ ทูตรัสเซีย ทูตฝรั่งเศส นี่ครับการทำงานของฝ่ายค้าน ที่มันสร้างสรรค์ นะ เป็นฝ่ายค้านไม่ได้มีอำนาจบริหารไปสั่งทหารนู่นนี่นั่นไม่ได้ก็ไปช่วยชี้แจง เห็นไหมครับช่วยชี้แจงชาวโลกว่า นี่เรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้นะคุณอย่าไปฟังไอ้เขมรมันมากนะอะไรแบบนี้นะฮะ นะครับ ทีเนี้ยพอพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอาหน้า เดี๋ยวไม่ดี4 ปีก็เลือกใหม่คำถามคือว่านี่เราเลือกตั้งมาปี66ปีนี้ปีเท่าไหร่แล้ว68ยังไม่ถึง2 ปีไม่ถึง3 ปีดีเลยบ้านเมืองมันยังขนาดนี้เลยครับ ถ้ารอ4 ปีเลือกใหม่ทุกครั้งเนี่ย คุณคิดว่าประเทศมันจะไม่บรรลัยวายวอดไปแล้วฮะถ้าเรามีนักการเมืองแบบนี้ มีนายกรัฐมนตรีแบบแพทองธารเนี่ย และมี voter มีผู้เลือกตั้งที่ไม่สนอะไรทั้งสิ้นเลยนะ เลือกใครก็ไม่ได้พิจารณาให้ดีเนี่ยแบบนี้เหรอ เรารอถึง4 ปีไหวไหมเนี่ยบ้านเมืองจะอยู่รอเราหรือเปล่า นะครับเอาละครับวันนี้ก็